ขอเชิญร่วมเป็นเจ้าภาพทอดกฐินสามัคคีประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ทอดถวายณวัดบึงสมบูรณ์ตำบลบึงอ้ออำเภอขามทะเลสอจังหวัดนครราชสีมาในวันอาทิตย์ที่ห้าพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก เพื่อสืบสานประเพณีและหารายได้สมทบทุนสร้างอุโบสถหลังใหม่ที่กำลังก่อสร้างค้างคาอยู่ให้สำเร็จลุล่วงไปด้วยดีจึงขอบอกบุญเชิญชวนมวลหมู่กัลยาณมิตรที่มีจิตใฝ่ในการสั่งสมบุญได้ร่วมบุญใหญ่ในครั้งนี้โดยทั่วถึงกันขออนุโมทนาขอบคุณมายังนายยงยุทธนางบุญธรรมเรียงสันเทียนายวิเชียรนางพฤกธิพรลายสูงเนินดาบตำรวจตรีพีรพงศ์นางพีรณัฐเรียงสันเทียพร้อมด้วยลูกหลานตามียายยวงเรียงสันเทียตานวลยายถินช่างเกียนรวมกันเป็นประธานองค์กฐินติดต่อสอบถามร่วมบุญได้ที่พระอธิการผึ่งผายโสภณธโมโทร ศูนย์ แปด ศูนย์ เจ็ด สาม เก้า แปด เจ็ด หก เก้า ศูนย์ แปด ศูนย์ เจ็ด สาม เก้า แปด เจ็ด หก เก้า อย่าลืมลืมวันอาทิตย์ที่ห้าพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้ร่วมบุญใหญ่เป็นเจ้าภาพทอดกฐินสามัคคีณ วัดบึงสมบูรณ์ตำบลบึงอ้ออำเภอขามทะเลสอจังหวัดนครราชสีมาปุญญานิปรโลกัสมิงปฏิฐาโหนติปานินัง บุญเป็นที่พึ่งของสัตว์ทั้งโลกนี้และโลกหน้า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 